สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะแจนก็อยู่หน้างาน Bangkok Music Marathon ครั้งที่ 2 ที่ Impact เมืองทองธานีนี่เองค่ะคุณผู้ชม แล้ววันนี้นะคะก็มีเหล่าศิลปินมากมายเลยล่ะค่ะ อาทิเช่น Murder Dog ETC Taxi Color Paradox แล้วก็ Slot Machine Scrub นะคะ แล้วก็เหล่าศิลปินอีกมากมายเลยค่ะรวมมาที่งานนี้นี่เองค่ะ คนเริ่มจะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราตามแจนเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
I walked into the bedroom. You were visibly upset, telling me I'm in a bad mood, but I didn't do nothing.
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมแจนก็อยู่ภายในงาน Bangkok Music Marathon ครั้งที่ 2 แล้วค่ะ ภายในงานนะคะ นอกจากจะมีคอนเสิร์ตแล้ว ในนี้ยังจะมีบูธขายสินค้าอีกมากมายเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ และตอนนี้เสียงดนตรีเริ่มขึ้นแล้ว แสดงว่าคอนเสิร์ตกำลังจะมาแล้วล่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
Fight with you, and every battle we fought just made us look like fools. No, you can't have a world war three if there's only one fight fighting. If you know, whoa, that there's lessons left to learn. Every time you attack, it doesn't drive me
พร้อมเปล่า นับ1 ถึง 3เปล่งเสียงพร้อมกันว่ายังไม่รู้ 1 2 3ยังไม่รู้ต้องทำฉันยังคงต้องยืน
สายตาที่หากันทำให้ฉันนั้นแทบจะขึ้นสวรรค์ทั้งที่ยังอยู่ตรงนั้น ทุกครั้งที่เธอนั้นคอยส่งเสียงและทุกข้อความ
มันคงเป็นความลับที่ทำให้ตัวฉันยังอยู่ตรงนี้ เพราะมากเลยว่าเพลงนี้
สวยๆสักวัน Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ตั้งแสงจันทร์เพียงเดียวเราสอง
Oh, that there's nothing left to learn. Every time you attack, it doesn't try me to fight you back. And I know, whoa, that I'll never let it be World War III. Not gonna be World War III. Oh, oh, oh. Every time you attack, it doesn't try me to fight you back.
หายไป ได้ยินไหม เพี้ยนชิบหาย คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรัก เพราะมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อบายค่ะ
มางานนี้ประทับใจอะไรในงานนี้คะ
ค่ะ ก็ที่มางานนี้นะคะ ก็รู้สึกประทับใจที่ว่ามีศิลปินมากมายนะคะ ที่มางานนี้แล้วก็มีกิจกรรมมีบูธขายของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แล้วมีศิลปินที่อยู่ในดวงใจหรือเปล่าคะ
มีค่ะ หนูชอบพาราดอกมากนะคะ แล้วก็คิดว่า
พาราดอก พาราดอกเลยเหรอคะ และอีกนานไหมคะกว่าพาราดอกจะขึ้นเล่น
นานมากค่ะ
ว้าวคุณผู้ชมนานมากค่ะ เพราะวันนี้เหล่าศิลปินมากันให้เยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้อยากจะถามว่าจะอยู่ยันเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยหรือเปล่าคะ
คิดว่าน่าจะอยู่นะ
คุณผู้ชมคะอยู่เลยนะคะโอ้ยถ้าเป็นใจนี่คงต้องขอนอนหลับก่อนนะไม่ไหวค่ะ อยู่ยันเที่ยงคืนเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากค่ะ ขอให้สนุกนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองก่อนนะคะ คนแรกค่ะชื่ออะไรคะ
สแตมค่ะ
สแตมค่ะ
มะนาวค่ะ
มะนาวนะคะ
แอมค่ะ
อยากจะถามว่าวันนี้มางานนี้ประทับใจอะไรในงานนี้คะ
ก็งานนี้เป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่ามีศิลปินที่ประทับใจหลายวง
อย่างเช่นอะไรคะ มีศิลปินที่อยู่ในดวงใจกันหรือเปล่าคะ วงไหนบ้างเอ่ย
Tattoo Colour
แท็กชูนะคะ
สครับค่ะ
อะไรนะคะสครับค่ะ
แตม
ว้าวสแตมอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้จะมาเชียร์เนี่ยมาดูวงที่เราชอบเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะดึก
โอ้ ก็อาจจะดึก กลับบ้านดึกๆพ่อแม่ไม่ว่าหรอกคะ พ่อแม่มารับค่ะ ว้าวพ่อแม่มารับค่ะคุณผู้ชมเด่นมากค่ะไม่กล้าถามแล้วโอเคค่ะวันนี้ขอให้สนุกไปกับงานนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ชื่อโบค่ะ
ชื่อโบนะคะชื่อน่ารักมากค่ะ <laughs> วันนี้มางานนี้ประทับใจอะไรในงานนี้คะ
ก็จริงๆตั้งใจมาดูวงเพื่อนนะคะวงแรกดอกเบี้ยบันแบนวงเพื่อน
วงเพื่อนวงอะไรคะ
ชื่อดอกเบี้ยบันแบนค่ะเป็นวงแรกชนะฮอตเวฟปีที่แล้ว
แล้วมีศิลปินที่อยู่ในดวงใจหรือเปล่าคะอยากจะเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็ มาตั้งใจจะดูโมเดิร์นด็อกด้วยค่ะ
โมเดิร์นด็อกค่ะคุณผู้ชมแล้ววันนี้เนี่ยจะมาอยู่ถึงเที่ยงคืนเลยหรือเปล่าคะ
อยู่ค่ะอยู่เที่ยงคืนค่ะ
อยู่ถึงเที่ยงคืนเลยเหรอคะอยู่ถึงเที่ยงคืนอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมแบบใจเด็ดมากค่ะแล้ววันนี้มาเป็นหญิงสาวสวยคนเดียวเหรอคะ
มาเป็นเพื่อนค่ะ 4-5 คนเป็นกลุ่มมาด้วยกันอยู่
มาผู้หญิงทั้งกลุ่มเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วสวยแบบนี้ทั้งกลุ่มเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ขนาดนั้น
ยังไงวันนี้ก็ขอให้สนุกไปกับงานนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับสาวสวยอีกคนนึงค่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับแคมป์ชาสีครับ
แล้ววันนี้มีวงที่ชื่นชอบอยู่ในดวงใจหรือเปล่าคะ
เอาวันนี้มี 2วงนะครับก็คือ Room 39กับ The Mood ครับ
คุณผู้ชมคะดูจากเสื้อนะคะ ขอโทษนะคะแล้ววันนี้มาเป็นสาวสวยหรือว่าหนุ่มหล่อคะ
ปั่นรวมกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะสังเกตอีกนิดนึงนะคะที่เขาจะมีไม่ทราบว่านกอะไรอยู่บนหัวคะ
นกพิราบแห่งสันติภาพค่ะ
สวยสง่ามากเลยล่ะค่ะแล้วถ้าเกิดหนูติดแล้วจะสวยสง่าเหมือนพี่หรือเปล่าคะ
น้อยคนนะคะที่จะติดแล้วดูดีขนาดนี้ทุกคนว่าไหมคะ
สุดยอดมากค่ะวันนี้พี่น่ารักมากค่ะแล้ววันนี้
รู้ตัวค่ะ
ขอให้สนุกไปกับวงที่ชอบนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ชอบนะคะนกที่หัวน่ะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศงาน Bangkok Music Marathon ครั้งที่ 2 นะคะคุณผู้ชมเป็นยังไงกันนะคะน่าสนุกใช่ไหมล่ะใจสนุกไปอย่างงานเลยล่ะค่ะและอาทิตย์หน้านะคะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามชมกันค่ะและสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงหน้านะคะบ๊ายบาย